คู่ต่อไปเลยครับเป็นคู่ที่สี่ของรายการเพชรสยาม จิตรเมืองนนท์เจอกับสกุลชัย เอ็กซิดิคอนยิมหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ เพชรสยามนี่มวยโปรโมเตอร์เลย
ครับ
สีเสื้อนี่เหมือนชื่อศึกเลยครับ
ใช่แล้วแต่วันนี้เพชรสยามเนี่ยเป็นมวยแทนนะ
ครับ
ตอนแรกครับทางด้านดีไซน์ราชานนท์เนี่ยจะเจอกับสกุลชัย เอ็กซิดิคอนยิมแต่ดีไซน์นี่ถอนตัวออกไปครับ
ครับ
ทำให้โปรโมเตอร์ครับดึงเพชรสยามมาขึ้นป้ายแทน
ครับผม
เดี๋ยวมาดูฟอร์มหลังของนักมวยทั้งคู่กันก่อนครับเพชรสยามนี่สามฟอร์มหลังมีเสมอกับยอดมงคลเมืองศรีมา แพ้คะแนนสอนทองสอยิ่งเจริญการช่างครับ แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับวีรชนทอเทพสุทินนะครับที่ช่องเจ็ด ส่วนสกุลชัย เอ็กซิดิคอนยิมครับสามฟอร์มหลังนี่มีชนะคะแนนมะเฟืองเล็กต่อภาคิน แพ้คะแนนเจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์ครับ ส่วนฟอร์มล่าสุดนี่เสมอกับเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยครับที่ลุมพินี วันนี้ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากันครับแต่เดี๋ยวมาดูรูปร่างครับ
ครับร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์เป็นผู้ห้ามบนเวทีครับ นะเสียอ้วนนะขึ้นถอดมงคลให้กับเพชรสยาม
นี่ครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์ครับ
นะเสียชัยเอ็กซิคอนยิมครับขึ้นถอดมงคลให้กับสกุลชัยดูรูปร่างครับคุณออส โอ้สกุลชัยนี่มายาวมาใหญ่เลยครับ ส่วนเพชรสยามนี่มวยเข่าวงในนี่จะเป็นอย่างไร ก็เพิ่งจะตกรอบมวยรอบฮอนมาที่อ้อมน้อยนะครับ
ครับ แต่ฟอร์มล่าสุดในมวยรอบฮอนนี่ถือว่าทำได้ดีเกินคาดเสมอกับยอดมงคลมา
อ่า ใช่เกือบพลิกชนะได้
อ่าครับ
แล้วก็พูดถึงมวยรอบฮอนฝากหน่อยครับวันเสาร์นี้ครับ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไปติดตามได้มวยรอบฮอนนัดชิงชนะเลิศรุ่งอุบลกับแก้วกล้าครับ
ครับก็รอคอยมาหลายเดือน
ใช่แล้วชิงแล้วนะชิงแล้ว
นะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะแล้วก็คว้าเงินสด ห้าแสน บาทไปครองนะครับมาลุ้นกันช่องของเราเนี่ย SMM TV ก็ดำเนินการถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปเลยยิงยาวถ่ายทอดสดแปดคู่เต็มนะครับ
ครับ
มีที่นี่ที่เดียวครับต้องเปิดค้างไว้เลยครับ วันเสาร์ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนโดยเด็ดขาด
สกุลชัยศอกโอ้โหมาเป็นชุดครับ งานนี้ เพชรสยามจะตั้งลำยังไงอะ โอ้ยศอกอีกแล้วแม่ไวเหลือเกิน
สถานการณ์เนี่ย จบยกที่สองนะครับ ทางด้านสกุลชัยได้เปรียบครับ แพงเหมือนกันประมาณเจ็ดต่อสองครับ ทำให้เพชรสยามนี่ต้องเดินแล้วครับ เพราะว่ารูปร่างก็เสียเปรียบด้วยดูครับ
อืมเล็กเล็กกว่าเล็กกว่าเอาจับโดนหมัดอีกครับ สกุลชัยล็อกเอาไว้ เอาเพชรสยามตีได้ ยอดมงคลว่าใหญ่ๆนี่แกยังตีเกือบผ่านเลยอ่ะ ตอนนี้สามเมตรติดติดครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห เพชรสยามเดิน
อ้าวดักเข่าครับสกุลชัยนี่มีเข่าดักมาตลอดครับนี่แข้งขวาอีกทีหนึ่ง
หมัดหมัดมาสู้มาสู้ ดูวงในว่าสกุลชัยครับ แกก็ยังตีได้โต้ได้เรื่อยๆ
วันนี้เหนื่อยหน่อยครับเพชรสยามเพราะว่ารูปร่างนี่เสียเปรียบเล็กกว่า เอาแข้งขวาดันเข้าไปครับ โอ้โหเสียบซ้ายครับของสกุลชัย
แล้วถอยมา อีกศอกอีกทีหนึ่ง นี่นอกจากมีเข่ายังมีศอกอีกครับดูครับ
โอ้โหเดินเข้ามาทะเลอร์ทะล่าไม่ได้นะครับเพชรสยามเอาจังหวะนี้ล้มไม่ล้มมายังไม่ล้มครับ
โอ้โห ฟันศอกแบบนี้นี่กระสอบที่ค่ายแตกหรือยังครับ
แม่โอ้โหทำได้ดีเหลือเกินครับทางด้านสกุลชัย แต่สถานการณ์เนี่ยหลังจบยกที่สามนะครับยังไม่ไปนะครับ
ครับ อยู่ไหนครับ
เท่าเดิมเลย อยู่ที่สกุลชัยครับเจ็ดต่อสอง
อ่าก็เพชรสยามนี่มีตีได้บ้างแหละครับ มีตีสู้มีเถียงอ่ะ ไม่ได้ว่าโดนอยู่ฝ่ายเดียวครับ ดูครับเอาล้มลงไปเพชรสยาม เดินหน้าต่อเรื่องหัวใจยังไม่ต้องพูดครับเพชรสยามนี่มาเต็มอยู่แล้ว
ขยับขยับต่อยขวาอ้าวดูครับเหลี่ยมล้มไปแล้วครับ
เห็นอาวุธหมดนะเวลาตั้งรับเนี่ย
อ้าว บิดนิดเดียวครับหน้าทิ่มไปเลยครับเพชรสยาม
ถ้าบิดดีแบบนี้เดี๋ยวจ้างมาบิดผ้าที่ห้องหน่อยฮะ
<laughs> ล้มอีกแล้วครับ
ดูครับ
สองครั้งแล้วนะ
โอ้โหเหลี่ยม เชิงมวยนี่ไม่ธรรมดาครับเจ้าสกุลชัย
เหลี่ยมดีแบบนี้นี่หน้าไปแทงสนุกเกอร์ครับก็จบสามยกครับทางด้านสกุลชัยเนี่ยยังได้เปรียบอยู่นะครับ
ครับ
ได้เปรียบอยู่ประมาณเจ็ดต่อสองครับทำให้เพชรสยามนี่ต้องเดินไล่แล้วในยกที่สี่ครับ อ่ะโดนเหลี่ยมหักหัวทิ่มมาอีกแล้วครับ แม่เหลี่ยมดีแบบนี้นี่น่าชวนไปแทงสนุกนะ
อ่านี่เหมือนรีรันคำพูดเลย
<laughs>
<laughs> เมื่อสักครู่นี่ก็จะชวนไปแทงสนุกนี่ดับเลย
อ๋อเดี๋ยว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 ไม่ได้ยิน
เออ ยังไม่ได้ยิน
เตรียมมานาน
คิดคิดคิดมาตั้งแต่บ้านแล้ว
<laughs> ครับ
มุกนี้อ่ะหมดยกสี่ครับ
ขยับไปไกลกว่าเดิมอีกครับ อยู่ที่สกุลชัยแปะช่วงตัวเลยครับ
แปดต่อหนึ่ง
ต้องมาดูครับว่ายกสุดท้ายนี่ จะมีอะไรมาโชว์ครับเพชรสยาม
นะต้องหมดแล้วครับต้องเดินหมดแล้ว มีพละกำลังเท่าไหร่ใส่หมดครับ สกุลชัยนี่อย่ารับเยอะนะขอเตือนไว้ก่อน
ครับพยายามจะเร่งต่อยหมัดครับเอา มี เข้าไปล็อกแหมถ้าล็อกแล้วลำบากครับ เพราะว่าเป็นรองค่อนข้างจะเยอะแล้วจะไปวงในนี่มันแซงยาก
ครับ
ต้องมีหมัดต้องมีศอกแล้วครับ โชว์แยบเลยครับสกุลชัย
สกุลชัยจะเป็นมวยที่ฝีมือจัดจ้านคุณดอส
ครับ
หมัดหมัดของแกนี่ถือว่าใช้ได้เลย
เพชรชาติชายยังเอาไม่ลงนะ
ครับแต่ดูเพชรสยามจะตีผ่านไม่ผ่าน นะเดินกดเดินตีนะครับ
วิ่งแล้วครับวิ่งไล่แล้วครับเพชรสยาม แต่ตอนนี้สกุลชัยนี่ใช้ฝีมือแบบ ดักด้วยเข่า ใช้ฝีมือแบบเต็มร้อยแล้วครับไม่มีแลกไม่มีปะทะ
ครับ เพชรสยามไล่เอาหมัดมาเอาโดนเหมือนกันครับ
โอ้โหต่อยเป็นชุดเลยครับแต่โดนไม่กี่หมัด
จะ จะอยู่ไม่อยู่แม่ ก็ยังตีเอาไว้ได้
อ่า
เสียวอีกแล้วเสียวอีกแล้ว
ครับเรียกเสียงเชียร์จากท่านรองได้พอสมควรเอาช่วงปลายแล้ว ทำได้ไม่ได้ครับ ต้องอย่าให้สกุลชัยกอดนะครับถ้ากอดแล้วนี่ ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเพชรสยาม
ครับ เอาละเพชรสยามเดินเดินมา ล็อกแล้วครับตีเข่าซ้าย โอ้โห เอาละเอาละเสียงเฮนี่เริ่มมาครับ อย่าไปรับเยอะนะครับ เพชรสยามนี่เป็นจอมคิกอยู่แล้ว
ดูครับซอยเป็นชุดเลยครับยังมีเสียงเชียร์อยู่นะครับเพชรสยาม เอาละครับยกนี้นี่สกุลชัยรับอย่างเดียวเลย รับมากไม่ได้นะครับดูครับถอยอย่างเดียว อ่ะ
สกุลชัยมั่นใจนะถอยไปหมดยกสุดท้ายเพชรสยามก็มั่นใจครับ
แม่ยกนี้นี่เพชรสยามเหมาเลยครับ เอาละครับมาลุ้นแดงน้ำเงิน
โอ้โห ออกน้ำเงินครับ
โอ้โหยังอยู่น้ำเงินครับไม่ผ่านครับเพชรสยาม ก็เป็นอันว่าสกุลชัย เอ็กซิดิคอนยิมครับเอาชนะคะแนนเพชรสยามจิตรเมืองนนท์ไปแบบหืดขึ้นคอเลย
ใช่นะฮะสี่ยกนี่ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยขยับไปหลายช่วงตัวแล้วแต่ว่ายกสุดท้ายเนี่ยเจ้าสกุลชัยรับเยอะไปสักนิดหนึ่ง
ครับ อืมโต้น้อยไปหน่อย
ใช่ครับแต่ว่ายังผ่านได้
ครับ